สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายของเช้าวันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน 2568 บาด ฝนยังปรอยๆ สักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ เป็นนางเอก MV อีกคือเก่า ฝนตกเบิดคืนค่ะ ตอนนี้ไฟฟ้าก็บ่ทันมาอยู่ทางเฮือนก็ได้ <laughs> นะคะ ป๊าดนะคะ ฝนดีขนาดเมืองสกลนะคะ เป็นห่วงเป็นใยย้านแต่น้ำท่วมอีกระลอกหั่นล่ะ เมื่อกี้นี่ก็น้ำท่วมก็ โอ้ย ยากลำบาก แต่ว่าเฮือนคุณครูบ่ท่วม แต่มันก็ชื้นแฉะไปหั้นไปนี่ลำบากนะคะ ลุ้นนำกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่า ที่เพิ่นจะปิดวงน่ะเป็นจั่งใดน้อ ย้านฝนตกฮำเพิ่น แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก ฝนตกก็คิดเชื่อว่าพ่อๆ แม่ FC ที่เพิ่นไปให้กำลังใจเชียร์ด้านหน้าเวทีจั่งใดเพิ่นก็ไปคือเก่า มาลงมาลัยก็เต็มคอล้นคอนะคะ ถ้าลุ้นว่าผู้ใดสิได้น้อยได้หลายส่ำใด แต่ส่วนมากก็ได้หลาย เพราะพ่อแม่ FC ก็คือปิดท้ายส่งความสุขให้กับลูกๆ ในวันปิดวง เพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายในมื้อที่บ่ได้มีการแสดง แต่ว่าหลายๆ คนมันก็โชคดีเด้ ไลฟ์สดก็มีคนส่งกำลังใจส่งมาลัยให้ เหตุการณ์บ้านเมืองบ่ค่อย หยังก็บ่ค่อยสงบปานใด บ่ค่อยดูดีปานใด ก็ถ้าฟังข่าว ถ้าติดตามนะคะ ในฐานะการเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะคะ บ่ทันวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าเว้าแฮงบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นผู้นำผู้บริหารประเทศนะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจของแต่ละคนนะคะ ให้กำลังใจนะคะ คนที่อยู่รอยตะเข็บรอยต่อของชายแดนนะคะ บ่ว่าจะเป็นชาวบ้าน บ่ว่าจะเป็นทางผู้นำ ทางผู้บริหาร ทางตำรวจทหารที่เพิ่นอยู่แถวนั้น ให้กำลังใจสู้ๆ นะคะ จั่งใดก็ฮักประเทศไทยคือกันนะคะ ก็ถือว่าหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างก็อยู่ในใจ ใคร่หยังก็คิดวิเคราะห์ในความถูกความต้องควรบ่ควรนะคะ ก็เว้า บ่ทันได้เว้าหยังออก มันเป็นปากเป็นเสียง ก็ให้เพิ่นทางผู้นำทางหยังเพิ่นได้แสดงสปิริต แสดงอำนาจของเพิ่นออกมาเนาะค่ะเนาะ เอา เฮาก็ม่วนไปกับหมอลำนี่ล่ะนะคะ ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่าน ผู้ใดมักเฮาก็อยู่เบิ่งอยู่ฟังนำกันนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาทักทายเอาความสุขไปให้นำกัน เห็นน้องฮักแพงเพิ่นมีหยังก็มีโอกาสได้ไปแสดงรับเชิญตรงนั้นตรงนี้ หรือว่ามีการจ้างมินิคอนเสิร์ตของฮักแพงกับทีมมนต์ควันไฟ เฮาก็ดีใจนำเพิ่นเด้ ถือว่าเพิ่นเติบโตรุ่งเรืองในแบบฉบับของเพิ่น รวมทั้งน้องมานะจั่งซี้ เพิ่นก็มีโอกาสที่จะไปเป็นแขกรับเชิญนะคะ ในกลุ่มปิดนะคะ มีโอกาสได้ฮ้องเพลงคู่ระหว่างมานะกับฮักแพงซี้ เฮาก็ถือว่าเป็นการเติบโตของเพิ่นในการเป็นตัวตนของเพิ่น พ่อๆ แม่ FC ก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามนะคะ แล้วก็ติดตามเบิ่ง อู้ ฟังเพลงคายอ้อกับวาดนะ ม่วนม่วนม่วนนะคะ มักที่สุดในหั้นก็คือที่มีคนรำนะคะ ที่ฟ้อนบนเวทีนะ โอ้ย คักคักคัก ที่เพิ่นฟ้อนแบบคักๆ แล้วเป็นคล้ายๆ ถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมของ ไทยเฮาที่น่าชื่นชม ก็ให้หนังเพิ่นดังๆ ปังๆ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจ อันใดที่มันบ่ดีเฮาก็บ่เว้าถึง เก็บไว้ในความรู้สึกนะคะ ผู้ใดอยากแซะอยากหยังก็เรื่องของเพิ่น <laughs> เฮามักม่วนมักมีความสุข มื้อนี้ฟังเพลงม่วนๆ หลายๆ เพลงดีกว่านะคะ ท้ายคลิปของคุณครูนะคะ ทักทายเพื่อที่จะให้มีความสุขในการทำงาน เดินทางปลอดภัยนะคะ อยู่ดีมีชัยทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ลาวันนี้ หรือวันหน้าต้องลาอยู่แล้ว เรือรักอับปางทั้งแนว เดินทางต่อไปไม่ไหว ผุพังเรือรั่ว เกินจะเยียวยาแก้ไข บอกลาครั้งนี้สุดท้าย แยกย้ายทางใครทางมัน ไม่โทษใครผิด ชีวิตก็เป็นแบบนี้ หนทางข้างหน้ายังมี ทางใหม่ไม่ต้องห่วงฉัน หมดวาสนา หมดสิ้นถึงความสัมพันธ์ หนทางที่เธอเลือกนั้น ฉันพร้อมยินดีเสมอ ยอมรับว่าเจ็บ เพราะใจไม่แข็งแรงพอ อยู่ไปแล้วใจมันท้อ มันทรมานยิ่งนัก ตัดใจวันนี้ จากกันทั้งที่ยังรัก ครั้งนี้ขอยอมเจ็บหนัก เป็นครั้งสุดท้ายขอยอม เมื่อบุญผลาต่อกันมันหมดลงแล้ว อวยพรให้เธอเพลิดเพลิน มีใหม่ให้ดีให้หอม ให้เธอโชคดี ถึงแม้ฉันนี้ตรมตรอม ร่างกายจะพายจะผอม ยังพอเหลือใจ พอได้เยียวยา ยอมรับว่าเจ็บ เพราะใจไม่แข็งแรงพออยู่ไปแล้วใจมันท้อ มันทรมานยิ่งนัก ตัดใจวันนี้จากกันทั้งที่ยังรัก ครั้งนี้ขอยอมเจ็บหนัก เป็นครั้งสุดท้ายขอยอม เมื่อบุญพลา ต่อกันมันหมดลงแล้วอวยพรให้เธอเพลิดเพลิวมีใหม่ให้ดีให้หอม ให้เธอโชคดี ถึงแม้ฉันนี้ตรมตรอมร่างกายจะพายจะผอมยังพอเหลือใจ พอได้ เยียวยา อีหยังคือล่าบูบูไอ้บ่ฮู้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 เห็นคนหน้าบูดผู้อยู่มาเบิงเอาแน่สู่มาเบิงดูมาเบิงดูเขียดขุมให้ไผเด้นางคือมารับตาสังทางอายนี่บู มื้อนี้ขันบ่เสาสังอายให้ระวังเอาไว้ละฟันผูฟันผู เว้านำเจ้ากะบ่เว้านำเฉยว่าแม่นผีอำจังใดนี่บู สิไปหาแนวเจ้าอยากได้มันจักเป็นจังใดอันคือล่าบูบูตุ๊กตายิงเป่างานวัดเอาพ่อใดแก้ขัดได้ก่อนบ่ชวมตรู ลาบูบูไผฮูหาได้หม่องใด สิสั่งซื้อทางออนไลน์ย่านบ่ทันใจคนที่เขารอ เป็นน้ำลิสงลิซาถือตุ๊กตาอันนี้นี่นอ ของจริงของแท้บ่นอ จังหน้าปอลอคือกันเบิดแท้ จังหน้าปอลอคือกันเบิดแท้ เมื่อยใจนำแต่ลาบูบูมาซอยกันแน่สูใจขู่เบิดแล้ว นำหายังบ่มีวีแววยากปานหูแปวหนูแลนลี่หลบ สิอกหักย้อนลาบูบูโพดโพดแล้วสูลาบูบูที่เขาลบ ลักแท้แพ้ลาบูบูมาเป่าน้ำแน่สูตัวยอมแล้วตัวยอมแล้ว จื้อคักบัดนี้จื้อคัก ลาบูบูไผฮูหาได้หม่องใด สิสั่งซื้อทางออนไลน์ย่านบ่ทันใจคนที่เขารอ เป็นน้ำลิสงลิซาถือตุ๊กตาอันนี้นี่นอ ของจริงของแท้บ่นอ จังหน้าปอลอคือกันเบิดแท้ จังหน้าปอลอคือกันเบิดแท้ เมื่อยใจนำแต่ลาบูบูมาซอยกันแน่สูใจขู่เบิดแล้ว นำหายังบ่มีวีแววยากปานหูแปวหนูแลนลี่หลบ สิอกหักย้อนลาบูบูโพดโพดแล้วสูลาบูบูที่เขาลบ ลักแท้แพ้ลาบูบูมาเป่าน้ำแน่สูตัวยอมแล้วตัวยอมแล้ว จื้อคักบัดนี้จื้อคัก